นี่ดูนะจ๊ะเวลาคนเสื่อมจากศีลธรรม อะไรมันเกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ถูกกิเลสครอบงำอย่างแรงกล้า เห็นไหม มารเอากิเลส มาไล่ ใจของเราออกจากที่ตั้งดั้งเดิม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เห็นไหมมันก็บังคับบัญชา ทั้งอากาศโลกขันธโลกสัตว์โลก ทั้งใจ ทั้งกายและก็สิ่งแวดล้อม ไปหมดเลย จนทำให้ปัญญาหยาบแล้วก็ไม่ตั้งอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมพอหลุดออกมาแล้ว จาก แหล่งแห่งศีลธรรมนะ เกาะแห่งธรรม นี่นะ ไปศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่ใจ หลุดพ้นจากกระแสของกิเลสตรงนั้นเนาะ ทำให้ปัญญาหยาบแล้วไม่ตั้งอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรม เมื่อนั้นพระพุทธศาสนาและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะสูญสิ้นไปจากโลกใบนี้ในที่สุด เห็นไหมเจ้าว่าพระกับมารสู้กันอยู่ มนุษย์แค่เป็นเหมือนหุ่น ที่บุญกับบาปหรือพระกับมารนี่ เชิดขึ้นมา ตามทันไหมจ๊ะ เออนี่นะ มารเอากิเลสมาให้ ก็มีสามตระกูลโลภะโทสะโมหะ โลภะก็ขยายไปอีก มีอะไรบ้าง โทสะมีอะไรบ้างโมหะมีอะไรบ้าง ซึ่งวันหลังเดี๋ยวค่อยเขียนรายละเอียดลงมาซึ่งมันอยู่ในอุปกิเลสใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
สิบประการใช่ไหมจ๊ะ
สิบหก ประการครับ
สิบหกประการ นี่เนาะ เดี๋ยวค่อยๆขยายออกไป และด้วยเหตุที่คนเสื่อมจากศีลธรรม นี่เอง จึงส่งผลทำให้อายุขัยของมนุษย์ในช่วงนั้น สั้นลงไปเรื่อยๆนี่ ตัวก็เล็กลงไปเรื่อยๆ เออ นี่เนาะ ช่วงการแต่งงานก็ลดลงไปเรื่อยๆนี่แค่ไม่กี่ขวบก็นั่นแหละ จนอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ลดลงเหลือเพียงแค่สิบปี นี่ร้อยปีก็ลดปีหนึ่ง คือผ่านไปหนึ่งร้อยปีก็ลดหนึ่งนี่ถ้าเสื่อมนะจ๊ะ จากศีลธรรม แต่ถ้าเราไม่เสื่อมณวันนี้ อ่ะ ร้อยปีก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อ ดีไม่ดีไม่ใช่ร้อยเพิ่มหนึ่ง อาจจะเชื่อมสองยุคด้วยซ้ำไปเออ two in one เออ นี่เนาะ ดีไหม นี่นี่นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเรานี่ถึงยุคที่เราจะต้อง change the world แล้ว เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้มันเกินกว่าที่จะเยียวยาแล้วเออ มัวแต่ heal the world อยู่นั่นแหละ มันจะเอ่ยไปแล้ว เออเออมันจะไปเยียวยาได้อย่างไรมันถึงเวลาต้อง change the world เออ ต้อง change the world แล้วนี่นะพลิกโลกใบนี้เลย นี่นะ เออแล้วก็ดึงยุคที่กำลังจะเกิดขึ้นใน ยุคหน้าสมัยพระศรีอริยเมตไตรท่านให้ท่านทอดยาวมา แล้วเชื่อมกับยุคของเราว้าว อะไรมันจะเกิดขึ้นนี่นะ ทีนี้มาว่าตามตำรับตำรานี้ก่อน